ทางเทศบาลนครหาดใหญ่ค่ะ ได้มีการเปิดให้บริการกระเช้าลอยฟ้าแล้วค่ะ เพื่อที่จะรองรับนักท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลปีใหม่ที่จะถึงนี้ค่ะ หลังจากกระเช้าลอยฟ้าของเทศบาลนครหาดใหญ่หรือ HATYAI CABLE CAR ที่มีการปิดตัวลงเป็นระยะเวลาหลายเดือนนะคะ ล่าสุดเมื่อวานนี้ HATYAI CABLE CAR ก็ได้เปิดให้บริการอย่างเป็นทางการอีกครั้ง โดยทางด้านพลตำรวจโทสาครทองมุณี นายกเทศมนตรีนครหาดใหญ่พร้อมด้วยคณะผู้บริหาร ก็ได้ทำการทดสอบความพร้อมความปลอดภัยของกระเช้าลอยฟ้าด้วยตนเองค่ะ โดยยืนยันว่าใช้งานได้ตามปกติและปลอดภัยแน่นอน ซึ่งหลังจากเปิดให้บริการก็ได้การตอบรับเป็นอย่างดีจากนักท่องเที่ยว ซึ่งมาใช้บริการอย่างต่อเนื่อง โดยถือว่าเป็นการที่จะช่วยกระตุ้นเศรษฐกิจ การส่งเสริมการท่องเที่ยวในท้องถิ่นของอำเภอหาดใหญ่อย่างต่อเนื่อง เนื่องจากกระเช้าลอยฟ้าจะเป็นจุดท่องเที่ยวที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งในประเทศและต่างประเทศโดยเฉพาะนักท่องเที่ยวที่ชื่นชอบการชมวิวจากมุมสูงทางนักท่องเที่ยวจากจังหวัดใกล้เคียงไม่ว่าจะเป็นสตูลและปัตตานีรวมถึงจังหวัดอื่นๆค่ะ ที่ต้องการมาเที่ยวในช่วงวันหยุดและช่วงเทศกาลและนักท่องเที่ยวที่ต่างชาตินะที่นิยมมาในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่ก็จะเป็นมาเลเซียและนักท่องเที่ยวชาวสิงคโปร์ สำหรับกระเช้าลอยฟ้าหรือ HATYAI CABLE CAR อยู่ในพื้นที่ของสวนสาธารณะเทศบาลนครหาดใหญ่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาโดยมีอัตราค่าบริการนะคะของคนไทยซึ่งเป็นผู้ใหญ่คนละ 100 บาท เด็กคนละ 50 บาท ส่วนชาวต่างชาติผู้ใหญ่และเด็กคนละ 200 บาทสำหรับผู้ที่รับการยกเว้นค่าบริการก็ได้แก่พระภิกษุสงฆ์และผู้สูงอายุตั้งแต่ 65 ปีขึ้นไป โดยจะเปิดให้บริการทุกวันจันทร์ถึงวันพฤหัสในเวลา 9 นาฬิกาไปจนถึง 16 นาฬิกา ส่วนวันศุกร์ถึงวันอาทิตย์เปิดบริการ 9 นาฬิกาถึง 17 นาฬิกา 30 นาทีค่ะ
ขอการันตีว่ากระเช้าของเรานั้นมีความปลอดภัย วิวสวย เพราะนั้นขอเชิญพี่น้องประชาชนมาใช้กระเช้าของเทศบาลนครหาดใหญ่ รับรองปลอดภัยแน่นอนขอบคุณมากครับ